สวัสดีเพื่อนๆทีมลัคนาราศีธนูนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอโซ Soul Tarot นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สั้นๆนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ พูดถึงเรื่องของดวงดาวในเดือนนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่าอิทธิพลจะส่งผลกับคนลัคนาราศีธนูได้อย่างไรนะคะ เดือนนี้ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอแนะนำก่อนว่าให้เพื่อนๆฟังตามลัคนาแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือว่าฟังตามดาวอาทิตย์นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Zodiac Sign นะคะสำหรับโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยจะเป็นคนธนูก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่าง 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ เป็นคนธาตุไฟนะคะ เดือนนี้นะคะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของเรือนคู่ครองนะคะ เรือนที่ 7 นะคะ เป็นอิทธิพลของดาวพุธที่จะเข้ามาอยู่ในเรือนที่ 7 นะ Seven House นะคะ ของคนราศีธนูนะคะ ในวันที่ 4 พฤษภาคมเข้ามาแล้วนะคะ ดาวพุธ แล้วก็ วันที่ 9 ก็คือวันนี้นะ 9 พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาในเรือนคู่ครองของคุณนะคะ ถามว่า มันส่งผลอย่างไรนะคะ ก็คือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณ หรือกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะ แบบ1ต่อ1 แฟน คนรัก หรือว่าคนที่เราคุยอยู่อะค่ะ มันก็จะเน้นในการพูดคุยกันนะคะถ้าคุณมีปัญหาสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะ เดือนนี้ มันจะเป็นในเรื่องของการว่าจะแก้ปัญหาได้ก็คือต้องเปิดใจคุยกันนะคะ พอพุธมันไปอยู่ในราศีมิถุน แต่ ถ้านับของคุณเนี่ยมันจะไปตกอยู่ในเรือนคู่ครองนะคะ ก็คือว่า คุยกันนะคะ แล้วคุยกันแบบ private คุยกันเปิดใจกันอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้คุณเนี่ยผ่อนหนักเป็นเบา หรือว่าช่วยคลี่คลายปัญหาหรืออย่างน้อยนะคะ ทำให้เราเข้าใจ ว่าเอ้ยอะไรมันเป็นอะไร แล้วเราก็จะได้แก้ไขหรือว่า move on ไปจากจุดที่เราวนอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนที่ 7นะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปเนี่ย คือคนโสดนะ ก็จะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะคะ มีคนมาคุยละกัน แม่หมอเน้นว่ามีคนมาคุยนะ มันยังไม่ได้การันตีว่ามันจะสมหวังหรือประสบความสำเร็จมากน้อยอย่างไรนะคะ เพราะศุกร์มันไปอยู่ในมิถุน มิถุนมันเป็นราศีที่แบบคุยอะ เน้นคุย น่าสนใจก็คุย เห็นว่าเป็นคนน่าสนใจ มีอะไรที่แบบมีบุคลิก เป็นคนที่เราคุยแล้วเราจะรู้สึกว่าเราดึงดูดกับคนด้วย intellectual นะคะ คือหมายความว่าคุณอาจจะไปเจอคนหนึ่งที่ เขาฉลาดหรือว่าเขาเวลาคุยแล้วเราได้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะ เช่นเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะมาคุยกับเรา เพราะว่าสนใจในเรื่องความคิดของเรา แม่หมอคิดว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นทำความรู้จักกันได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เดือนนี้นะคะ คือคุณจะเจอคนมากเลยนะคะ คือจะมีคนอาจจะมีคนมาชวนคุณลงทุนอะไรต่างๆแบบนี้นะคะอ๋อเดี๋ยวแม่หมอยังพูดไม่จบ คือเรื่องความรักเนี่ยมันแบบ บางทีจะไปเจอคนปากหวานก็ได้นะ แบบ flatter เราอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ต้องฟังแล้วก็ ก็รู้สึกดีๆได้นะคะ แต่ว่าต้องหันไว้ด้วยเหมือนกันเนาะ เดือนนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ1ครึ่งเดือนนะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยฤกษ์ดีมันก็เหมาะนะคะ ในการที่จะคุยเจรจาตกลงกัน เขาบอกว่าพุธศุกร์ในเรือนที่ 7 มันก็เป็นฤกษ์ดีของการเซ็นสัญญาการลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจกันได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องฤกษ์ดีการแต่งงานแบบนี้นะคะ วันที่ 11 พฤษภาคมนะจะเกิดนิวมูนในราศีพฤษภนะ ซึ่งมันอยู่ในเรือนของ สุขภาพอยู่ในเรือนของกิจวัตรประจำวันของคุณทำมุมที่ดีกับมุมเรือนบ้านด้วยนะคะ คือแม่หมอคิดว่าคุณเนี่ยถ้าคุณอาจจะมีงานใหม่เข้ามานะ ได้งานใหม่ได้รับงานมอบหมายใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ได้นะคะ หรือมีเพื่อนร่วมงานเข้ามาร่วมกันทำงานด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพอะค่ะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยพอเกิด New Moon in Taurus นะในเรือนสุขภาพของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของการหันมาใส่ใจเรื่องอาหารการกินมากขึ้นด้วย เพราะ Taurus มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะหรือระบบลำไส้ต่างๆ ลองดูว่าเฮ้ยเราทานอะไรแล้วมันรู้สึกว่าย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนอาหาร กินอาหารให้เป็นยามากขึ้นประมาณนี้นะคะ ในวันที่ 12 พฤษภาคมนะ ดาวอังคารก็จะไปอยู่ในเรือนที่ 8 นะคะพออังคารไปอยู่ในเรือนที่ 8 อังคารเป็นดาวแห่ง action การลงมือทำเป็นดาวแห่งอีโก้นะคะคือพอมันไป trigger อยู่ในเรือนที่ 8 ของคุณเนี่ยนะคะ คือแม่หมอคิดว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของเวลาเรา เรื่องของอารมณ์ที่มันยึดติดอะ คือเรือนที่8เนี่ยมันเรือนที่8มีความน่าสนใจเพราะเรือนที่8เป็นพูดถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดได้นะคะความหึงหวงการยึดติดการพยายามที่จะมันเป็น power play นะเหมือนกับว่าพยายามที่จะเอาชนะค้าคานกันอย่างเงี้ยแล้วพออังคารเข้าไปในเรือนนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักหรือกับคนรอบข้างก็ดีหรือกับคนที่คุณทำงานด้วยคุณจะต้องระวังเรื่อง โทสะนะคะหรือเรื่องความโมโหง่ายหรือ พุ่งปี๊ดหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันล้ำเส้นไอ้พวกอีโก้ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูต้องมีความ flexible และใจเย็นๆนิดนึงนะคะระวังเรื่องความหึงหวงด้วยนะอันนี้นะคะวันที่13พฤษภาคมนะคะพฤหัสจะเข้าไปในเรือนบ้านของคุณพฤหัสเข้าไปในเรือนบ้านถือว่าดีนะคือคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาต่างๆโปรเจกต์อะไรต่างๆที่มันค้างๆเนี่ยมันก็จะได้รับการประสบความสำเร็จหรือทำเสร็จเรียบร้อยนะคะอาจจะส่งผลในเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะคะเพราะว่า จูปิเตอร์ไปอยู่ในมีนเนี่ยมันพูดถึง การเดินทางได้ด้วยนะคะมีข่าวดีหรือเรื่องของ อะไรอะยวดยานพาหนะ แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ลองดูนะคะว่าอาจจะมีการซื้อรถ แบบนี้ไหมหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านของคุณที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ วันที่ 26 พฤษภาคมจะเกิด Lunar Eclipse นะคะในเรือนในลัคนาของตัวคุณในตัวตนของคุณเลยเวลาเกิด Lunar Eclipse มันเป็นพลังของ ดาวจันทร์นะคะ แล้วว่ามันก็จะทำมุม tension กันกับเรือนคู่ครองนะคะ ช่วงปลายเดือนเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ปลายเดือนตั้งแต่ 26 ไปโอเคบวกล่วงหน้าสัก 3 วันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เวลาเกิด Lunar Eclipse เนี่ย โดยมากแล้วสัญลักษณ์ของ Lunar Eclipse มันคือการสิ้นสุด การจบสิ้น ending อะไรบางอย่าง คือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันปวดร้าวสร้างความเคร่งสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณเนี่ย เกิด Lunar Eclipse ในลัคนาคุณอาจจะมีความกล้าที่จะลุกขึ้นมาออกจากวงจรนี้ได้นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วในทางกลับกันถ้าคุณเพิ่งเริ่มคุยกับใครนะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ความรู้สึกมันเต็มที่อ่ะ เหมือนพระจันทร์ที่มันเต็มอ่ะ มันจะค่อนข้างมีความ passion มีความหลงใหลกัน ถ้าเป็นช่วงแรกของความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะรู้สึกว่านัวนัวรู้สึกว่าอวนอวนโรแมนติกอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ วันที่ 29 พฤษภาคมนะคะ พุธดาวพุธนะคะ จะเริ่มเดินถอยหลังในเรือนคู่ครองของคุณ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องประเด็นจุกจิก เรื่องจู้จี้จุกจิก เรื่องการบ่นหรือประเด็นเก่าๆนะมันจบไปแล้วแล้วเอาขึ้นมาคุยกันอีกอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นจุดปะทะกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางเรื่องเนี่ยเขาแนะนำนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะเวลาพุธถอยหลังนะบางเรื่องเนี่ยเขาบอกว่า bite your tongue นะ <laughs> คือแบบกัดลิ้นตัวเอง หมายความว่า ก็ต้องบางทีก็ต้องเงียบอะก็ต้องเงียบเพื่อเลี่ยงการปะทะ หรือบางครั้งนะคะ พุธถอยหลังเนี่ยถ้าคุณมีประเด็นอะไรกับคนที่เราดีลอยู่ด้วยเนี่ย มันมีข้อดีก็คือว่าเอาเรื่องพวกนั้นนะมาเคลียร์มาคุย พอจบพอดาวเขาจบเขาหมดช่วงโคจรพักแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากขึ้น เราเห็นเราเข้าใจอีกฝ่ายกันมากขึ้น เพราะมันได้เปิดใจคุยกันนะคะ ช่วงพุธถอยหลังเนี่ยถอยไปถึงประมาณเดือนกรกฎานะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะแปะวันที่ให้นะคะ ก็มันก็เป็นโดยปกติแล้วก็ไม่เหมาะในการไม่ใช่ฤกษ์แต่งงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ฤกษ์การซื้อรถ ไม่ใช่ฤกษ์ของการเซ็นสัญญาการลงทุนร่วมหุ้นทำสิ่งใหม่ๆ แต่ให้เอางานเก่าๆกลับมาทำได้นะคะ เพื่อนๆทีมธนูนะคะ ใครอยู่ทีมธนู Sagittarius นะ มาคุยกับแม่หมอโซได้ใน Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะคะ ใครติดตามกันพอดแคสต์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ถ้าอยากเห็นหน้าไพ่เห็นวิดีโอก็มาดูต่อกันได้ใน YouTube นะคะ